เสร็จปุ๊บ
ต่อเลย
อุ้ยแม่
แม่
พูดเหมือนจะเก่งเลยแต่ไม่เก่งเลย
เอ อเก่งแล้วค่ะ
อ่าโอเค
เท้ายกเท้ามาเออค่ะค่ะค่ะ ต่อ
นี่ พี่เด่นอาชีพอะไรบอกก่อนหนูเริ่มเห็นมันไม่ดีแล้ว
ครับผม มาดูก่อน
ไม่เอาบอกก่อน บอกก่อนอาชีพปริศนาคืออาชีพอะไร
เป็นไอ
เหมือนเอาพริกไปย่างป่ะคะอันนี้
ค่ะ
คั่วให้หอม
ค่ะ
หอมจริง confirm แล้วก็มาจะออกเค็มๆ
ค่ะ <laughs> น้ำลายไหล
สวัสดีค่ะ เห็นหอนาฬิกาข้างหลังไปแบบนี้ริมแม่น้ำโขงด้วยนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนต้องดูแน่นอนว่าไปอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ วันนี้รายการพอชอเที่ยวพอดีวิถีพึ่งตนเองปายจะขอทำหน้าที่นะคะ พาทุกคนมาตะลุยจังหวัดนครพนม ในแบบ OTOP นวัดวิถีค่ะ ได้ยินแบบนี้รับรองว่าของดีเต็มรายการแน่นอนค่ะ ขอเริ่มต้นทริปนี้นะคะ ด้วยความเป็นสิริมงคลค่ะ มาเยือนนครพนมทั้งทีก็ต้องมาสักการะพระธาตุพนม ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และผู้ที่เกิดปีวอก พระธาตุพนมนะคะ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก วรมหาวิหาร และมีรูปแบบสถาปัตยกรรมเดียวกับปราสาทขอมค่ะ แต่สำหรับผู้ที่เกิดวันอื่นๆนะคะ ก็ไม่มีต้องเสียเที่ยวค่ะ เพราะที่นครพนมมีพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดทั้ง แปด วันเลยค่ะ และหมู่บ้าน OTOP นวัดวิถีปลายทางของเรานะคะ นั่นก็คือบ้านนาว่าค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมือง หนึ่งร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง อึดใจเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
และก่อนที่ปายจะไปตะลอนเที่ยวในแบบนวัดวิถีให้ทั่วบ้านนาหว้า ที่แรกที่ปายต้องขอแวะมาเยือนสักครั้งให้ได้ คือที่นี่ค่ะ กลุ่มทอผ้าที่นับว่าเป็นจุดกำเนิดของโครงการหลวง ที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาว่าแห่งนี้เช่นกันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เด่นค่ะ พัฒนากรคนเก่ง พี่เด่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เด่นนะคะ จะพาเรามาตลอนทั่วบ้านนาว่าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พี่เด่นบอกไปว่าที่แรกที่เราต้องมานะคะ เมื่อมาถึงบ้านนาว่าคือที่นี่เลยค่ะ กลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกนะคะ ของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถใช่ไหมคะพี่เด่น พี่เด่นค่ะขอถามนิดนึง
ครับผม
ความโดดเด่นของชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัดวิถีนี่คืออะไรคะของบ้านนาว่า
ครับผมสำหรับบ้านนาว่านะครับเป็นชุมชนท่องเที่ยว
ค่ะ
OTOP นวัดวิถี ซึ่งมีความโดดเด่นด้านวิถีชีวิต วิถีไทยย้อวัฒนธรรมประเพณีที่โดดเด่นนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ค่ะ
ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการน้อมนำหลักคิดแนวทางปฏิบัติในเรื่องของการทอผ้าไหม ส่งเสริมอาชีพให้คนในชุมชนได้มีอาชีพมีรายได้จนถึงปัจจุบันครับผม
เมื่อกี้ได้ยินคำหนึ่งคำว่าไทยย้อคืออะไรคะ
ครับผม ไทยย้อคือเป็นชนชาติพันธุ์หนึ่งที่มีการอพยพถิ่นฐานมาจากทางตอนเหนือของประเทศลาว แล้วก็มาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ณตรงนี้นะครับ ก็คือวิถีไทยย้อก็คือพูดภาษาเอกลักษณ์คือภาษาย้อก็เลยเรียกว่าไทยย้อครับผมครับผม
อืม อ๋อไทยย้อคือแบบนี้นี่เองถ้าข้างในคือเขาทอผ้ากันอยู่ใช่ไหมคะงั้นเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ เชิญครับผม
เชิญค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแม่วงเดือนค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หนูถามหน่อยที่มาของกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของที่นี่คือมาจากอะไรคะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าพูดย่อๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมกับพระเจ้าลูกเธอทั้งสองพระองค์เสด็จมาที่นี่วัดธาตุประสิทธิ์เพื่อถวายพระผ้าพระกฐินต้นแม่ก็ถือพานพระองค์ท่านมายืนหยุด แล้วก้มลงมานะหยิบผ้าไหมจากแม่พระองค์ท่านรับสั่งว่า ทอเองเลยจ้ะสวยมากจ้ะโอ้โห
โอ้ย
หนูเอ้ยเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลพูดก็จะออกอยู่แล้วค่ะ
แม่ ตื้นตัน
เงยหน้าขึ้นโอ้โหมันปลื้มปิติพูดไม่ออกสมเด็จพระนางเจ้าท่านพอพระราชหฤทัยอย่างมากๆก็อยากให้แม่แม่ป้าป้านี่ ทอเพิ่มอีกได้ไหมคนละหกผืน
โอ้โห อื
พวกเราก็บอกว่าได้ค่ะได้ค่ะกันทุกคน
ม
เมื่อสมาชิกเยอะขึ้นเฉพาะภาคอีสานพระองค์ท่านก็มาตั้งศิลปาชีพ
อ๋อ
เป็นสมาชิกศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถวงเล็บ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า อย่างที่ในป้ายอันนี้คือที่ตั้งของกลุ่มค่ะ
แม่คะเอกลักษณ์ของผ้าทอของบ้านนาว่าของเราคืออะไรคะ หนูเห็นแม่กำลังทออยู่นี่เลยใช่ไหม
อันนี้เป็นผ้าผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายลายยกมุกเป็นผ้าประจำจังหวัดนครพนมที่ มีประวัติ ยาวนานมาแต่ครั้งโบราณสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ อืมแม่ยกมุกมันคือยังไงอ่ะหนูหนูอยากเห็นอ่ะ
<coughs> คำว่า ลายยกมุกเนี่ย ถ้าเผื่อพูดลายเขาจะ รู้สึกว่าเป็นสามเหลี่ยมมั่งลายเปียอะไรต่างๆเนี่ย คำว่ายกมุกนี้หมายถึงถ้าเผื่อพูดปัจจุบันพื้นเดิมของเขาสีกลมดอกขาวถ้าเผื่อดูยังไงมันเหมือนกับโต๊ะฝังมุกอย่าง
อ๋อ อ๋อลักษณะก็เลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะไขว้
อ่าค่ะใช่ค่ะ เป็นไขว้เป็นลายเนี่ยลายเปียลายอะไรต่างๆเหมือนกับเปียเปียฝ้าย
ๆลายมันเยอะมากเลยอ่ะแม่
ค่ะ อันนี้ลายเยอะมากอันนี้เป็นเป็นเป็นแนวความคิดของคนโบราณ
อันนี้หนึ่ง
สาม
สาม
อ่า
อ่ะเสร็จปุ๊บ
ต่อเลย
อุ้ยแม่
แม่
พูดเหมือนจะเก่งเลยแต่ไม่เก่งเลย
โอ้ เก่งแล้วค่ะ
อ่าโอเค
เท้ายกเท้ามา
เป็นนี้
เออค่ะค่ะค่ะ ต่อ
เว้ย หลังจากที่เราดูทอผ้าแล้วนะคะพี่เด่นพี่เด่นขาผลิตภัณฑ์จากผ้าทอเนี่ยเราเอามาทำอะไรได้บ้างคะ
ครับผม ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราได้ทอเสร็จแล้วนะครับทางกลุ่มก็จะมีการแปรรูปออกมาเป็นเบื้องต้นพื้นฐานก็คือทำเป็นผ้าถุง
เป็นผ้าถุง
ผ้าถุงผ้าถุงผ้าสิ้นนะครับนี่ครับก็จะเป็นลายต่างๆมากมายเป็นมัดหมี่นะครับเป็นผ้ามัดหมี่สวยสวย
อืม ค่ะ อันไหนเป็นมัดหมี่อันไหนเป็นมัดหมี่
มากเลยครับ อันนี้จะเป็นมัดหมี่ครับเป็นผ้ามัดหมี่
อ๋อแบบนี้จะเป็นมัดหมี่แต่เมื่อกี้เราเห็นคือยกมุกที่เราไปดูกันถูกไหมคะก็คือจะมีหลายรูปแบบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับนอกจากผ้าถุงแล้วก็จะเป็นผ้าผ้าผ้าเราทอเสร็จเนี่ยเราก็จะไปแปรรูปเป็นเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับเป็นเสื้อเป็นชุดอย่างอย่างฝั่งนู้นนะครับ
มีอะไรอีกคะ อ๋อเป็นชุดด้วย อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
อ่าครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ อ่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นผ้าไหมนะครับส่วนใหญ่จะมาเป็นผ้าสิ้นผ้าผ้าถุงแล้วก็เป็นตัดชุดนะครับแล้วก็จะมีผ้าอื่นที่ทอเป็นผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายย้อมย้อมครามอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นผ้าถุงด้วย
อันนี้ อันนี้ก็เป็นผ้าถุงเหมือนกันแต่เป็นคนละผ้ากันนะคะเป็นผ้าฝ้ายแต่เป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่เหมือนกัน
ใช่ อ่าเป็นเป็นผ้าฝ้ายย้อมคราม ครับก็จะมีอีกขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอ
ขอดูได้ไหมคะอันนี้
อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ครับมัดหมี่
อันนี้ผ้าคลุมไหล่หูนิ่มมากเลย
ครับ
คือมีลายเหมือนกันทอเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นแค่อันนี้เป็นผ้าไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเป็น
อันอันนี้จะเป็นผ้าฝ้าย
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายอันที่เราดูตรงนี้เป็นผ้าไหมถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ผ้าฝ้ายนี่ย้อมคามมัดหมี่ครับ
สมมุติถ้าเกิดว่าชอบอย่างเงี้ยอยากหาซื้อหาซื้อได้จากที่ไหนบ้างคะ
ครับผมถ้าในระดับภาพกว้างก็คือกรมการพัฒนาชุมชนเราก็จะมี โอ ท็อป Today ที่จะสามารถที่จะเข้าไป
ค่ะ
search หาแล้วว่าต้องการผ้าจังหวัดนครพนมก็สามารถไปไป
อ๋อ
search ที่ โอท็อป Today ได้ส่วนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมเราก็จะมีเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็จะมีเพจของ โอ ท็อป นครพนมนี่ก็สามารถเข้าไป search หาแล้วก็สอบถามประสานลงมาที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนมเราก็จะมีช่องทางการมีแคตตาล็อกมีในเรื่องของประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผ้าเหล่านี้เข้าไปด้วยก็จะเป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องกลุ่มผู้ประกอบการ โอ ท็อป
คือชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้เลย
หลายๆที่และก็นาว่าด้วย ใช่ครับ
รวมๆของ โอ ท็อป ของที่อื่นรวมถึงนาว่าด้วยนะคะ
ใช่
ก็ทั้ง โอ ท็อป Today นะคะ ของกรมพัฒนาชุมชนรวมถึงในเพจของเราเองถูกไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่เพจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครพนม
อันนี้สีจากอะไรคะ
อันนี้ทั้งหมดนี่แหละค่ะนี่ ทั้งเก้าชนิดรวมกันค่ะ เป็นไม้มงคล
คือ อ๋อ หนูนึกว่าเอาจริงตอนแรกอะมีความเข้าใจว่าคือหนึ่งอย่างให้สีหนึ่งอย่างย้อมหนึ่งอย่างไม่ใช่เลย
ไม่ค่ะ
รวมทั้งเก้าชนิด เพราะฉะนั้นคือเป็นสิริมงคลขั้นสูง เอานี่เก้าอย่างมารวมนะคะ
สูงค่ะ
จะได้ออกมาเป็นสีแบบนี้
แบบนี้
สีเขาจะไม่ได้ออกชมพูแบบชมพูแปลนนะคะ แต่ว่าจะออกเป็นสีชมพูแบบเหมือนง่ายๆพาสเทลอ๋อสวยงามมาก
ณ ปัจจุบันนี้แม่พูดได้เลยว่าอาชีพหลักของพวกแม่จริงๆก็คือทอผ้าไหม เราเนี่ยมีงานที่ยั่งยืนนะคะที่พระองค์ท่านให้พวกเราทอผ้าเนี่ย ทำให้พวกเรานี้มีรายได้เสริม หลังจากอาชีพหลักคือทำนาได้อย่างดีมากเลยค่ะแต่ละกลุ่มนี้อาชีพจะไม่เหมือนกันพระองค์ท่านจะส่งเสริม ราษฎรนี้ทั่วประเทศไทยทุกภาคของประเทศไทยให้มีอาชีพมีงานทำอาชีพที่พระองค์ท่านให้เราก็มีความยั่งยืน
คลึกครื้นสมฉายาจริงๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะหนึ่ง OTOP ของดีของที่นี่ค่ะ หนูอยากรู้ว่าทำไมที่นี่ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านแห่งเสียงดนตรีคะคุณพ่อ
ก็น่าจะว่าเรามีเสียงดนตรีอีสานค่อนข้างที่จะหลากหลาย
อ๋อเหรอคะ
ไม่ว่าจะเป็นแคน
เสียงเอกลักษณ์ของแคนที่นี่ เสียงเป็นยังไง
เสียงก็สามารถที่จะเล่นดนตรีสากลได้ครับ
ได้เลยเหรอ
ได้ครับแล้วก็มีหลายคีย์ด้วย
มีหลายคีย์ด้วยที่นี่ทุกคนทำแคนหมดปะคะ
หลายโทนเสียงใช่
หรือว่ามีบ้านไหนทำหรือว่าเฉพาะบ้านเรา
ส่วน ส่วนใหญ่ส่วนเฉพาะพ่อบ้านนี่ส่วนมากทำเกือบทุกคนครับ
โอ้ถึงว่าเป็นหมู่บ้านแห่งเสียงดนตรีจริงๆ เพราะว่าเขาทำกันเกือบทุกคนเลยทุกคนทำได้หมด
ครับ ครับแล้วก็มีหลากหลายขนาดด้วย
นี่ มีหลากหลายขนาดด้วยอย่างที่เราเห็นนะคะ
ครับ ครับหลายไซส์
อันนี้อันนี้คือไซส์มาตรฐานปะ
ไซส์มาตรฐานครับสามารถ
อันนี้คือไซส์มาตรฐานไว้ใช้ในการเป่าเป็นเครื่องดนตรีต่างๆ
ครับ
เอามาเล่นรวมกันกับเครื่องดนตรีชนิดอื่นๆได้
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ทำโหวดครับเครื่องดนตรีโหวดเป็น
โหวตคืออะไร เอาจริงหนูไม่รู้จักคำว่าโหวตเครื่องดนตรีชนิดนี้มาก่อนเลย
โหวด เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่เล่นกับวงดนตรีนะครับ
เป็นเครื่องดนตรีของทางของทางจังหวัดของเราถูกไหม
ของ ครับของภาคอีสานนี่แหละเป็น
ของภาคอีสาน เมื่อกี้หนูเห็นตรงนู้นเป็นสีดำๆ อันนั้นคืออะไรเหรอคะแม่ หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ชันณรงค์ครับ
ชันนรงค์ชันนรงค์มันคืออะไรเอ่ย
ครับ
ลักษณะคล้ายๆเหมือนเหมือนดิน
ครับดินน้ำมันผสมดินน้ำมันครับ
เหมือนดินน้ำมัน อืม ชันนรงค์มันคืออะไรคะ ทำไมเราต้องเอามาใช้อะไรเกี่ยวกับโหวตด้วย
ใช้เพื่ออัดเสียงนะครับเทียบติดเสียงไปตามเสียงสูงไปหาเสียงต่ำ
ตัวชันนรงค์เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดเสียง
กำหนดเสียง
หนูขออนุญาต เมื่อกี้แคนเราเรารู้จักแล้ว เราเคยเห็นละ
ครับ
อยากลองเล่นอันนี้
ครับ
สอนเทคนิคหนูก่อน
เออเอาเอาพยายามกดลมลงรูครับ
มันไม่ออก เขาต้องเป็นเขาต้องเป็นคนท้องถิ่นนะ ถึงจะทำได้นะ
เอาเอาขึ้นอีกครับเดี๋ยวเอาลงลงอีกครับพยายาม
<laughs> ประมาณนี้
ครับ
ยอมแพ้ละพ่อเล่นให้ดูหน่อย
ครับ
มันยากนะคะ เครื่องดนตรีเนี่ย เนี่ยเขาเพราะมากเลยอะ โอ้โห ม่วนหลายสมฉายาหมู่บ้านแห่งเสียงดนตรีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่นี่เนี่ยยังขึ้นชื่อว่าผลิตเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานที่ใหญ่ที่สุด ทั้งที่เล่นได้จริง และเป็นของที่ระลึกให้ซื้อกลับไปเป็นของฝาก รวมถึงสินค้า OTOP เขาก็มีขาย โอ้โห น่ารักดูดีจนน่าเสียตังค์เลยค่ะ พี่เด่นพี่เด่น
ครับผม
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีอาชีพปริศนาที่ทำรายได้ดีมากๆเลยเหรอพี่
ใช่มีอาชีพหนึ่งที่จะพาไปดูเป็นอาชีพที่มีรายได้เป็นหลักล้านเลย
โอ้
จริง
หนูไปสมัครเป็นพนักงานได้ปะ
ได้ได้ไปเดี๋ยวพาไป
ไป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  โอ้แต่แล้ว รายได้หลักล้าน พี่เด่นอาชีพอะไรบอกก่อนหนูเริ่มเห็นมันไม่ดีแล้ว
ครับผม มาดูก่อน
ไม่เอาบอกก่อนบอกก่อนอาชีพปริศนาคืออาชีพอะไร
เป็นเป็นอาชีพที่ไม่น่ากลัวครับน่ารัก เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
อาชีพอะไรคะ
เดี๋ยวไปดูด้วยตาดีกว่า
พี่เดินไปก่อนถ้างั้น ตากล้องตามพี่เด่นเขาไปเลยค่ะ
เชิญครับ อาชีพปริศนาคือตุ๊กแกตากแห้ง นี่ครับอันนี้คือก่อนที่จะแห้งพอแห้งแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ส่งออก ถือว่าเป็นรายได้ดีของชุมชนเลย
หนูขอยืนตรงนี้นะทำไมมีตุ๊กแกเยอะ
มาใกล้ๆก็ได้ครับ
ไม่เอา
ทำไมต้องรังเกียจขนาดนั้น distancing เหรอ
ใช่เราตอนช่วงนี้นะคะเราก็ควรจะโซเชียลกันไว้ปกติส่งเยอะไหมคะ
โอเค
ส่งเยอะ เดือนหนึ่งก็ประมาณเป็นแสน
เป็นแสนตัว
เป็นแสนตัว
แสนตัว
ค่ะ
ตัวละ
เป็นแสนตัว
ตัวละเท่าไหร่คะ
ไอ้ซื้อเขามานี่ก็ เฉลี่ยแล้วก็ประมาณยี่สิบบาท ถ้าเราส่งนี่ก็ประมาณสามสิบกว่าบาท
คือส่งสามสิบกว่าบาทต่อตัว
ค่ะ
แต่เป็นแสนตัว
ค่ะ
ก็ลองคิดดูนะคะว่ารายได้อะเขาจะเท่าไหร่เนี่ยแหละเป็นอาชีพปริศนาอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่บ้านนาว่า ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปต้องขอตัวไปนวดผ่อนคลายซะหน่อยสำหรับใครที่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวง่ายนะคะ ที่บ้านนาว่าเนี่ยเขาก็มีนวดแผนไทยไว้คอยบริการ รับประกันว่านวดดี confirm ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาผ่านการอบรมเคล็ดลับมาจากวัดโพ ขอตัวก่อนนะคะ
นี่คือที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เป็นการถ่ายทอดการปลูกผักสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน สำหรับการปลูกผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกรมการพัฒนาชุมชนของเราได้มีการขับเคลื่อนก็คือหนึ่งก็คือผู้นำต้องทำก่อน
ค่ะ
นะครับจะพัฒนาใครเขาเราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
ค่ะ
ผู้นำต้องทำก่อนแล้วก็มีกระบวนการในการที่ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ปลูกผัก ให้แบบเข้าถึงทุกครัวเรือน
ค่ะ
โดยเรามีปราชญ์ชุมชนที่มีการปลูกผัก
สิบกว่าชนิดที่ที่เรากินนี่ผมจะปลูกหมดแหละครับ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยผักแพรวมีแน่ๆ
ครับอันผักแพรวผักสะระแหน่
สะระแหน
ผัก่ ไอหอมเปรย์เนาะผัก
หอมเปรย์
ผักหอมเปรย์ผักใบเลื่อยนะครับผักหอมเปรย์
ผักใบเลื่อยคือผักชีใช่ไหมผักชีใบเลื่อย
ผักชีฝรั่ง
ฝรั่งอ่า
ชีฝรั่งครับแล้วก็ผักผักชีที่ผมปลูกอยู่นี่ แล้วก็มีพวกมีพริก
โอ้ย คือหลายอย่างมากเลยอ่ะ
ครับมีพริกมีมีต้นหอมมี
โอ้โหเรียกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตติดครัวเลยนะเนี่ยไปเลยค่ะโอ้โหสวัสดีค่ะโอ้โหสวัสดีค่ะฝากท้องหน่อยนะคะวันนี้
ครับผม ใช่ครับผมเชิญครับเชิญ สวัสดีครับ
วันนี้ที่บอกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นที่หนูจะได้ทานคืออะไรคะ
ลาบปลาค่ะ ลาบปลาน้ำอูนค่ะ ปลาค้าว ปลาน้ำอูนนี่เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ชาวอำเภอนาหว้าทำ เอ่อ ทำกินค่ะ
อ๋อเป็นคืออันนี้เป็นอาหารท้องถิ่นเลยใช่ไหมคะ
แล้วค่ะ ค่ะอาหารท้องถิ่นค่ะ ปลาน้ำไหลค่ะ
ปลาน้ำไหล
แล้วก็แจ่วหัวโปก
แจ่ว
แค่นี้พอ
แจ่วหัวโปก แม่หยาบคายกับหนูปะเนี่ย
<laughs>
แจ่วหัวโปกเดี๋ยวหนูจะได้เห็นไหม
ได้เห็นค่ะ
มันคืออะไรบอกก่อนคร่าวๆได้ปะ
เพราะว่าเขาน้ำพริกคนญ้อค่ะ <chuckles> น้ำพริกคนญ้อค่ะ <chuckles>
โอ้ เหรอ โหนอกจากได้แบบไปเจอแบบว่าวัฒนธรรมของแบบในในด้านการแต่งกายของชาวไทยย้อแล้วเราจะได้ทานอาหารที่เป็นของย้อด้วย
ค่ะ
โอ้โหมาเลยเริ่มเลยดีกว่า
ค่ะ ลาบปลาเนาะค่ะเนาะ อ้าวลาบปลาน้ำอูนนะคะลาบปลาน้ำ
ลาปลาอ่ะ อ๋อลาปลา
ค่ะลาบปลาน้ำ
อ่ะ
ให้น้องไปชิมก่อน
อูนค่ะ
แต่ตาให้น้องไปก่อนก็ได้
ปลาน้ำอูนนะคะ
ลาบปลาที่
ลาบปลา
สุดเด็ดของแม่มา
เจ้าของฝีมือ
เจ้าของฝีมือเนาะ ชิมนะคะ
แม่เชิญครับ
ค่ะ
หืมอร่อยอ่ะ
อันนี้ลาบปลาขาวอร่อยอร่อย
ดีมาก คือเนื้อปลามันจะแบบ
ลองดู
นิ่ม แล้วเขายีแต่ที่เด็ดกว่าเนื้อ คือความหอมของเครื่องรวมถึงรสชาติที่เขาปรุงมานะคะ หอมมาก อร่อยมาก
อร่อยมาก
อยากชิมอันเนี้ย
ค่ะไข่ด้วย
ไข่ด้วย
มีไข่
ไข่พุงพุงด้วยค่ะไข่ด้วย
ไข่นี่ให้ดูก่อนใหญ่มากอ่ะน้ำซุป
เปรี้ยวด้วย มะขามไอ้ยอดมะขามอ่อนนะ
เมื่อกี้เท่าที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่มีการใส่น้ำน้ำมะนาวเลยใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่ได้ใส่ยอดมะขาม
ไม่ไม่ไม่ค่ะยอดมะขามค่ะผัด
หืม
ยอดมะขามอ่อน
ติ้ว
อร่อยมากเลยไข่ดีกว่าไข่ดีกว่า หืม
อร่อยค่ะอร่อยไหมคะ
หืม นุบหนับมุบมับ
ข้าวเหนียวไหม
เอาข้าวเหนียวไหม
มันมาก
มมมักมักหลายแซ่บหลาย
อันนี้
แจ่วหัวโปะ
อันนี้ดีกว่าแจ่วหัวโปกแจ่วหัวโปกมันกินยังไงอะแม่
จิ้มลูกดิ
จิ้มเหรอ
ค่ะจิ้มนิดนึง
เอาน้ำข้าวเหนียวจิ้มเลยเหรอ
จิ้มจิ้มเอาข้าวเหนียวจิ้มค่ะเอาข้าวเหนียว
ค่ะ
มีตอนปลาแดกพร้อมนี่
จิ้มจิ้ม
เออ
นี่นี่
อ่าเดี๋ยวก็อ่าอ่า
เยอะเยอะเยอะจะเค็ม
ค่ะ
เยอะถ้าเยอะโอเค
นี่นี่มีตอนปลาแดกพร้อม
ไม่เอา
ไม่เอา
อืมดีอะ รสชาติของแจ่วหัวโปกมันจะออกเค็มนะคะ แต่หอมที่พริก แล้วเขาเหมือนเอาพริกไปย่างป่ะคะอันนี้
ค่ะ
ลักษณะคือการเอาไปย่าง
คั่ว คั่วให้หอม
คั่วให้หอม
ค่ะ
หอมจริง confirm แล้วก็มาจะออกเค็มๆ
ค่ะ <laughs> น้ำลายไหล
ครั้งนี้มันเป็นการที่เราได้มานั่งร่วมทานอาหารอร่อยในหมู่คนที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนแต่ทุกคนยอมที่จะยิ้มให้เรา วันนี้เราได้มาสัมผัสกับตัวเราเองว่าวิถีชีวิตการเป็นอยู่สิ่งที่เขามีอยู่มีกินทุกวันนี้ในความพอเพียงนะคะมันเกิดมาจากพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงและพระราชินีในรัชกาลที่เก้าจริงๆมันตื้นตันขนาดแม่พูดแม่ยังร้องไห้เราฟังเรายังรู้สึกแบบ ประเทศเราอ่ะมีอยู่มีกินกษัตริย์ของประเทศเราไม่เหมือนที่อื่นจริงๆค่ะอยากเชิญชวนให้มาเที่ยวนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราหาซื้อไม่ได้จริงๆรอยยิ้มต่างๆประสบการณ์ต่างๆวิถีชีวิตต่างๆลองมาเที่ยวสักครั้ง OTOP นวัดวิถีมีอะไรมากกว่าที่เราได้เห็นค่ะรับรองว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ เสน่ห์ ความงดงาม และมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นจากการเดินทาง สิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถสัมผัสได้จากคำบอกเล่า แต่เราต้องออกเดินทางท่องเที่ยว เพื่อทำความรู้จักกับเรื่องราวเหล่านี้ ด้วยตัวเราเองค่ะ